สวัสดีค่ะ เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการเปิดไพ่ทำนายดวงค่ะ กับดิฉันอาจารย์ณิชานันท์ ฉัตรภิรมย์พร
ครับกับผมอาจารย์โอมศรีคเนศนะฮะ
ค่ะ
ก็หลังจากเข้าสู่เดือนแห่งตรุษจีน
ใช่ค่ะ
นะฮะปีใหม่จีนนะฮะต่อไปเราก็จะมีเกณฑ์ที่จะเข้าสู่เทศกาลวาเลนไท
อืม อ่าใช่ค่ะเดือนแห่งความรักนั่นเองสำหรับเดือนกุมภาพันธ์นะคะอาจารย์โอม
น์ นะฮะตรงนี้ ใช่ครับแล้วนี้เราก็จะมาแนะเคล็ดลับเรื่องความรักนิดๆหน่อยๆนะ
ใช่
ตรงนี้ให้ฟังกันเลยทีเดียวเพราะนั่นคือดวงชะตาปีนี้นะฮะเกริ่นก่อนเลยแล้วกันปีนี้ปีเสือเสือนี่เป็นสัตว์สง่างามเพราะนั่นคือปีนี้คนจะมีความรักมากขึ้น
ค่ะ
คนจะอยากมีลูก
อืม
คนจะอยากแต่งงาน คนอยากจะดูแลครอบครัวอยากจะดูแลพี่น้องดูแลลูกดูแลแฟนดูแลคุณพ่อคุณแม่ปีนี้เสือจะมีเกณฑ์ที่จะได้เกี่ยวกับความรัก
อืม
ปีนี้คนจะมีดวงเกี่ยวกับการแต่งงาน
ค่ะ
การมีลูกนะครับเพราะนั่นคือปีนี้เป็นเสือหวานนะ
เสือว่า
<laughs> ประมาณนี้นะฮะเสือมีเสน่ห์นะครับ
ก็หมายถึงว่าเหมือนไม่ไม่ใช่เสือดุใช่ไหมอาจารย์โอม
ใช
ออกแนว่เสือที่แบบเสือที่ให้ความอบอุ่น
ครับ
เสือที่บ่งบอกถึงอารมณ์แห่งพลังแห่งความรัก
อ่า
ซึ่งเป็นความรักที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นถูกไหมคะ
แต่แต่ถ้าด้านลบด้านเล็บด้านลบก็คือคนที่ขาดศีลธรรมคนที่ทำสิ่งไม่ดีก็จะเป็นเสือที่มีความหื่นกระหายอาจจะเป็นหนึ่งก็คือเสือที่เรียกร้องความรักมากเกินไป
ค่ะ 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 อืม อืม
เสือที่ต้องการความรักมากจนทำให้มีความลุ่มหลงนะฮะเกิดปัญหาวุ่นวายนี่ก็ได้เหมือนกันอ่า
อ่า ทำผิดคำนอนคองธรรม ผิดศีลธรรมประมาณนี้นะ
ต้อง ระวังเสือแบบนั้นนะประมาณนี้นะฮะเพราะนั่นคือปีนี้ให้เป็นเสือหวานๆจะดีนี่
ใช่ค่ะ อ่า
<laughs> ประมาณนี้นะฮะส่วนสีมงคลนะฮะสีมงคลในปีนี้ก็เป็นสีส้มนะครับ
สีทอง
สี ทองใช่
สีเหลือง
นะก็จะนำโชคดีมา
อ่า ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในลักษณะของสีที่จะเสริมดวงเรื่องของความรัก ถ้าเป็นในเรื่องของวัตถุมงคลนะคะ ในการใส่แล้วจะเสริมดวงเรื่องของความรักเนี่ย เราก็จะเน้นให้เป็นสีออกแนวสีเหลืองทอง หรือสีส้มนะคะ ปีนี้ก็จะนำความรักที่ดีให้กับผู้ที่สวมใส่หรือมีเครื่องประดับเหล่านั้นนั่นเองนะอาจารย์โอมนะ
ใช่
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะแนะนำเคล็ดลับในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงเรื่องของความรักสักนิดหนึ่งนะอาจารย์โอมเพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับทราบว่า
ครับผม ครับ
เอ๊ะ ปีนี้อยากจะเสริมดวงเรื่องของความรักเนี่ย ทำให้มีชีวิตคู่ที่ราบรื่นเนี่ยควรทำยังไงบ้างอาจารย์โอมจะมีการเสริมดวงยังไงบ้างคะอาจารย์โอม
ครับผม อ่าถ้าอย่างแรกเลยนะครับให้ไปขอพรพระแม่อุมาเทวีนะฮะ
ค่ะอืม
พระแม่ลักษมีเทวีนะครับแล้วก็พระตรีมูรตินะฮะสามเทพสามองค์เนี่ยจะนำโชคดีมาสู่ความรัก
ค่ะ ค่ะอืม อ่า
นะฮะถ้าเป็นทางจีนนะครับก็ให้เป็นเทพกามเทพเท่าจันทรานำโชคดีมาให้
ค่ะ อืม เรื่องความรักโดยตรง
อ่าถ้าเป็นทางครอบครัวเป็นทางคนไทยเราก็ให้ทำบุญดูแลบุปการี
พ่อแม่กตัญญูรู้คุณต่อบิดามารดา
ใช่ครับ
มีหลายคนนะอาจารย์โอมที่ไม่ค่อยถูกกับพ่อแม่ อ่ะทะเลาะเบาะแว้งพูดนิดๆหน่อยคือขัดคอกับพ่อแม่บิดามารดาทะเลาะเบาะแว้งสังเกตเลยว่าคนเหล่านั้นจะไม่ค่อยสมหวังเรื่องของความรัก
ใช่ครับ
นะคะหรือถ้าจะมีความรักท้ายที่สุดก็ต้องเกิดปัญหาครอบครัวนะ
มันแบ่งเป็นชะตากงกรรมกงเวียน
อ่า ใช่มันจะเป็นกงกรรมกงเกวียนถ้าใครที่กตัญญูต่อบิดามารดาทำดีพูดจาดีไพเราะนะคะกับบุพการีส่วนใหญ่เขาจะได้เจอความรักที่ดีนะอืม
คุณ ใช่ ใช่ เพราะนั่นคือปีนี้จะเป็นปีแห่งการคืนดีกัน
ใช่ค่ะ
ใครขัดแย้งกัน ใครโกรธกัน ใครหมางเมินกัน ใครมีปัญหากันปีนี้เหมาะในเรื่องเกี่ยวกับด้านการ
ค่ะ คืนดี
หันหน้าหากัน
เคลียร์กัน
จับมือร่วมมือกัน
อ่า
ปีนี้จะมีคนหันหน้าหากันเยอะ
โอเค
นี่ <laughs> ประมาณนี้ครับผม
ค่ะ โอเคค่ะ
อืม
นะอันนี้ก็เป็นวิธีการในเรื่องของการเสริมดวงนะอาจารย์โอมแล้วก็แนะนำเสริมเพิ่มเติมนิดนึงก็คือการทำบุญด้วยการถวายของคู่เนาะ
ครับผม
ค่ะสำหรับเดือนนี้นะคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราจะมีการพยากรณ์กันทั้งหมดสิบสองราศีประจำเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งราศีแรกที่จะพยากรณ์ในวันนี้คือชาวราศีมังกร
อ่าครับผม
อาจารย์โอมค่ะเป็นผู้พยากรณ์ค่ะ
มังกรนะครับ มังกรได้ความอดทนอดกลั้น เพราะนั่นคือชาวราศีมังกรในช่วงนี้นะฮะ
เป็นไงบ้างคะ
ก็คือเป็นช่วงที่ต้องอดทนอดกลั้น เข้มแข็งต่อสู้
ค่ะ อืม
ดิ้นรน
ค่ะ
หาทางเอาชนะ หรือต้องอยู่ให้ได้
อืม ค่ะ
อ่า ประมาณนี้ฮะ ถ้าเป็นในสายงานก็เป็นเหมือนประมาณว่าคุณอาจจะต้องมีเกณฑ์รับผิดชอบเยอะ
อืม
หรือมีความหนักแน่นเข้มแข็งเยอะๆคุณอาจจะโดนกดดันจากคนรอบข้าง
ค่ะ
หัวหน้า หรือคนรอบข้างทำให้เกิดความเครียดได้ง่าย
อืม ค่ะ
หรือถ้าเป็นเกี่ยวกับด้านธุรกิจส่วนตัว คุณต้องสู้กับมัน อย่าเพิ่งท้อถอยนะฮะ
อืมอืม
คุณต้องลุยเอง หยิบจับทำเองจะดีนะฮะถ้าเป็นในเรื่องเงินทอง
ค่ะ
ปีนี้ดวงชะตาไอเดือนนี้นะฮะ กุมภาเนี่ย ชาวราศีมังกรจะมีเกณฑ์คิดเรื่องตัวเลขเยอะเหมือนกัน
ค่ะ อ่า
แล้วก็อาจจะมีอุปสรรคเข้ามาบ้าง
ค่ะ
แต่อีกมุมนึงคือชาวราศีมังกรในเดือนนี้เป็นราเป็นเดือนที่ฆ่าไม่ตาย
อืมเป็นยังไงคะ
เหมือนกำลังจะแย่แต่ก็มีอะไรมาช่วย อ่าประมาณนี้นะฮะ
อ๋อยังมีบุญอยู่นะ
ตรงนี้แต่อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการดูแลบำรุงรักษาเกิดขึ้น
อ๋อ
ในเดือนนี้นะฮะสำหรับชาวราศีมังกร
โอเค
แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องความรัก เดือนนี้ชาวราศีมังกรจะเป็นดวงออกแนวหัวหน้าผู้นำ
ค่ะ
ถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็เป็นดวง working woman หน่อย
ค่ะ
ถ้าเป็นคุณผู้ชายก็จะเป็นลักษณะเหมือนประมาณว่าในช่วงของเดือนนี้คุณจะต้องเป็นหัวหน้าครอบครัว
ค่ะ
นะครับ แต่อีกมุมนึงก็คือดวงราศีมังกรในเดือนนี้จะมีความห่างๆเหินๆเหมือนจะมีเหมือนไม่มี
อืม
เหมือนจะอยู่ไกลกัน
อืม
เหมือนใกล้ก็เหมือนไกล อะไรเงี้ยนะฮะ
อืม
ดวงความรักของราศีมังกรในช่วงของเดือนนี้จะมีเกณฑ์มีความห่างเหินหรือมีช่องว่างตรงกลางอะไรบางอย่าง ทำให้คุณกับคนรักเนี่ยเกิดช่องว่างเกิดขึ้น
อืม
นี่คือชาวราศีมังกรครับผมครับ
อ่ารักษาระยะไว้แล้วกันนะอาจารย์โอมห่างเกินไปใช่ดีใกล้เกินไปก็อาจจะไม่ดีเหมือนกันนะคะ
อ่า ครับพอดีพอดีจะดีกว่า
พอดีพอดีดีกว่าอ่ะทีนี้ต่อไปคือชาวราศีกุมนะคะเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์พอดีเรามาดูกันว่าชาวราศีกุมจะพบเจอกับอะไรนะคะ ชาวราศีกุมได้ไพ่โชคเล็กๆน้อยๆนะอาจารย์โอม เพราะฉะนั้นเดือนนี้นะคะ
อืม
ชาวราศีกุมบอกได้เลยว่า คุณจะมีโอกาสที่จะได้รับข่าวที่ดีเกิดขึ้น ถ้าเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานหรือข่าวดีๆเนี่ย คุณก็จะมีโอกาสที่จะได้รับการพิจารณาในเรื่องของการรับเข้าสู่การทำงาน หรือบางคนอาจจะได้มีโอกาสที่จะได้เพิ่มในเรื่องของปริมาณเพื่อนร่วมงานเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะ ปีนี้มีโอกาสที่จะได้ฝึกอบรมการสัมมนาการเรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆนะคะ และที่สำคัญเดือนนี้ชาวราศีกุมจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับการลงทุนเกี่ยวกับวิชาการความรู้ด้วยนะ
อืม
อาจจะลงคอร์สในเรื่องของการเรียนระยะสั้นๆบางอย่างเพื่อเสริมเพิ่มเติมเกี่ยวกับศักยภาพเรื่องของการทำงานให้ดีมากยิ่งขึ้น ถ้าเป็นเรื่องของการเงินบอกได้เลยว่าเดือนนี้ชาวราศีกุมจะนักธุรกิจนิดนึงนะอาจารย์โอม
อืมครับผม
ก็แปลว่าเดือนนี้ชาวราศีกุมจะเน้นในเรื่องของการทำมาหากิน ไม่ปล่อยให้ตัวเองอยู่นิ่งนะ ชาวราศีกุมเดือนนี้จะขยันมากเป็นพิเศษถ้ายังมีงานประจำอยู่เนี่ย
อืม
บอกได้เลยว่ายังพยายามมองหาช่องทางในการทำเงิน ถึงแม้ว่าจะเป็นรายได้เล็กๆน้อยๆเนี่ย
อืม
แต่ชาวราศีกุมจะเห็นคุณค่ากับเม็ดเงินเหล่านั้น
อืม
นะคะ และที่สำคัญสามารถที่จะผลิดอกออกผลและทำให้คุณเนี่ยสามารถต่อยอดกับการทำธุรกิจในเรื่องของการเงินเพิ่มมากขึ้นได้ด้วยนะถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะคะ
อืม
คุณต้องเกี่ยวพันกับในเรื่องของการเงิน เป็นอย่างไรก็หมายถึงว่าชาวราศีกุมเนี่ยช่วงนี้อาจจะเสริมความรักด้วยการทำสวยนะคะอาจารย์โอมอาจจะเสริมเติมแต่งการลงทุนโดยการใช้เงินเนี่ยซื้อเครื่องสำอางมาเสริมเติมแต่งตนเอง
อืม
หรืออาจจะต้องอ่าซื้อน้ำอ่าเขาเรียกว่าเหมือนยาลดน้ำหนักเพื่อในการดูแลรูปร่างความสวยความงามให้กับตนเองนั่นเอง
อืม อืม
นะคะ ได้ที่สำคัญดวงเรื่องของความรักจะมีเรื่องของผลประโยชน์เอื้อกัน
อืม
คุณกับคนรักเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มในเรื่องของการทำธุรกิจหรือการทำประโยชน์บางอย่างเพื่อที่จะได้ผลประโยชน์ในการแบ่งปันในเรื่องของผลประโยชน์ร่วมกัน
อื
และที่สำคัญอาจจะวางแผนอนาคตเกี่ยวกับบุตรธิดาได้ด้วยนะสำหรับชาวราศีกุมค่ะอาจารย์โอมอืม
ม โอเค ครับผมคราวนี้มาถึงราศีมีนบ้างนะฮะ
ค่ะ
ราศีมีนได้อะไรมาโยกย้ายเปลี่ยนแปลง
อื
นั่นคือชาวราศีมีนในช่วงของเดือนนี้คุณจะมีเกณฑ์วางแผนเรื่องการขยับขยาย
ม ค่ะ
การโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงหรือมีเกณฑ์ที่จะได้เกี่ยวกับเรื่องการที่จะต้องคิดในเรื่องเกี่ยวกับด้านการขยับปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของตัวคุณเองนะครับหรือมุมหนึ่งก็คือตัวคุณเองในสายงานเนี่ยจะมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหรือวางแผนเรื่องการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะครับส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือคุณจะมีความวิตกกังวลกับความระส่ำระสายหรือความไม่แน่ไม่นอนเกิดขึ้นในสายงาน
อืม ค่ะ ค่ะ อ่า อืม อ่า
หรือวิถีชีวิตของตัวคุณเองนะฮะถ้าเป็นในเรื่องเงินทองก็เป็นลักษณะเหมือนขึ้นขึ้นลงลง
ค่ะ
เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายคือเดี๋ยวก็ได้เงินมาเดี๋ยวก็มีค่าใช้จ่ายเดี๋ยวได้เงินมาเดี๋ยวก็มีค่าใช้จ่ายเพราะนั่นคือดวงการเงินของราศีมีนในช่วงนี้ก็จะหมุนไปหมุนมาซะหน่อยนะครับส่วนความรักของราศีมีนก็จะเป็นความรักที่ตัดกันไม่ขาด
อืม อ่า อืม
ตัดกันไม่ลงปลงไม่ได้เหมือนยังมีเยื่อใยอะไรประมาณนี้นะฮะหรือต้องอยู่ไกลกันอยู่ห่างกัน
อ่า อื ม
คุณจะเกี่ยวพันกับคนทางไกล
ค่ะ
คนต่างถิ่นคนต่างที่กับชาวราศีมีนในเรื่องความรักครับผมครับอื
อ่า เพราะฉะนั้นก็ควรที่จะหมั่นทำบุญนะอาจารย์โอม
ม
ดูแล้วในสามราศีที่เราพูดต่อมาเนี่ยก็คงจะต้องให้เสริมดวงด้วยการทำบุญเรื่องความรักด้วยเพื่อให้ความรักนั้นราบรื่นนั่นเองนะอาจารย์โอมนะ
ใช่ครับ ถูกต้องเลยครับผม
ค่ะ อ่ะ ในช่วงต่อไปเราจะพบกันอีกสามราศีนะคะอาจารย์โอม
ครับผมครับ
ค่ะ ก็มาพบกันในช่วงที่สองนะอาจารย์โอม
ครับผมครับคราวนี้เราเหลืออีกสามราศีนะฮะก็คือราศีเมษราศีพฤษภและก็ราศีเมถุน
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
สำหรับเทปนี้นะฮะตรงนี้ที่เราพูดไปสามราศีแล้ว
ใช่ค่ะ
อ่ะคราวนี้เรามาถึงราศี
เมษค่ะอาจารย์โอม
เมษเลยแล้วกันนะฮะราศีเมษเจออะไรบ้างอาจารย์ชนันมาเลย
อ่า ได้เลยค่ะ ชาวราศีเมษประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ได้ไพ่รอคอยความสมหวังนะอาจารย์โอมนะ
อื
มาได้เลยว่าชาวราศีเมษเดือนนี้จะออกแนวตั้งหน้าตั้งตารอคอย
ม
สิ่งที่ทำสิ่งที่คุณพยายามทำไว้สร้างไว้เนี่ย บอกได้เลยว่าเดือนนี้จะเริ่มเห็นผลชัดเจนงอกเงยออกมาในหลายๆเรื่อง
อืม
ทำให้คนที่เกิดอยู่ในราศีเมษเนี่ยรู้สึกใจชื้นมากยิ่งขึ้น แต่ในการรอคอยนะคะ
อืม
อย่าทิ้งหรือว่าอย่าปล่อยให้เสียเวลาเปล่า ชาวราศีเมษอาจจะมีโอกาสในช่วงเวลาแห่งการรอคอยความสำเร็จอะไรบางอย่าง คุณก็จะได้เพิ่มหรือเติมอะไรบางอย่าง ในช่วงขณะที่เวลารอ
อืม
หมายถึงว่าทำอะไรบางอย่างรออะไรบางอย่างนั่นเอง
อื
หมายถึงสิ่งที่ทำไว้กำลังเกิดขึ้น
ม
แต่คุณก็กำลังสร้างอะไรบางอย่างรอเพื่อให้เกิดขึ้นในตำแหน่งของอนาคต
อือหือ
เกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ชาวราศีเมษบอกได้เลยว่าจะขยันมากๆ เดือนนี้ชาวราศีเมษจะมีวิสัยทัศน์ที่ดี
โอ้
ค่อนข้างจะเป็นคนที่มีอุดมการณ์มีแนวความคิดใหม่ๆ สิ่งที่ไม่เคยทำอยากจะรู้ อยากจะลอง อยากจะลิ้มลอง อยากจะเรียนรู้ อยากจะศึกษานะคะอยากจะพัฒนาตนเองในเรื่องของศักยภาพ
อืม
เพราะฉะนั้นเดือนนี้ชาวราศีเมษจะต้องเน้นในเรื่องของการเรียนเสริมเพิ่มเติมทั้งในส่วนของการเรียนรู้เรื่องของการพัฒนาชีวิตและการเรียนรู้ในเรื่องของการแก้ไขปัญหา
อืม
นะคะ และที่สำคัญเดือนนี้ชาวราศีเมษจะมีโอกาสได้พบเจอ หรือได้มีโอกาสได้เรียนรู้กับสิ่งแปลกๆใหม่นี่เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเดือนนี้ค่อนข้างจะเป็นเดือนที่ตื่นเต้น
อืม อือหือ
นะคะขอเพียงแค่ว่าคุณตั้งใจนะคะ แล้วก็มีการเพียรพยายามในเรื่องของการมุ่งมั่นนั้นจะมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จสูงมากนะ ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินบอกได้เลยว่าเดือนนี้ชาวราศีเมษจะเน้นในเรื่องของค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการพัฒนาในเรื่องของสายงาน เช่น การลงทุนซื้อเกี่ยวกับ ไอ ที ต่างๆนะอาจารย์โอม
อืม
ถ้าคนที่ทำงานอาจจะเน้นเรื่องของ ไอ ที ถ้าคนที่ทำงานเกี่ยวกับ เอกสารการบัญชีต่างๆ อาจจะเน้นในเรื่องของการซื้อเอกสารหรือการทำเขาเรียกว่าเหมือนซื้ออุปกรณ์เกี่ยวกับการทำงานเพิ่มมากขึ้น
อืม
หรือบางคนอาจจะลงทุนถ้าเป็นแนวบริษัทการลงทุนต่างๆ อาจจะต้องมีการเพิ่มปริมาณจำนวนพนักงานเพิ่มมากขึ้น
ครับ
เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการลงทุนและต่อยอดให้พอกพูนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นการเงินอาจจะต้องสิ้นเปลืองเกี่ยวกับการลงทุนเพื่อต่อยอดนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักบอกได้เลยว่าช่วงเดือนนี้คุณจะค่อนข้างจะไม่ค่อยมีมุมมองในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่สำหรับชาวราศีเมษเนื่องจากว่าเดือนนี้ชาวราศีเมษเขาจะเอาจิตใจส่วนหนึ่งในทุ่มเทกับเรื่องของหน้าที่การงาน
อืม
เพราะเขาจะซีเรียสในเรื่องของครอบครัวเรื่องหน้าที่การงานมากกว่า เพราะฉะนั้นเรื่องของความรักอาจจะเอาไว้ภายหลัง
อืม
แต่ในสิ่งอื่นใดแล้วเนี่ยก็พยายามไม่อยากจะให้ความรักของชาวราศีเมษ จืดชืดนะอาจารย์โอม พยายามเติมเต็มในเรื่องของความรัก แล้วก็พยายามแบ่งปันเวลาจากการทำงานมาให้กับความรักด้วย มิฉะนั้นแล้วจะทำให้ความรักของชาวราศีเมษเกิดการห่างเหิน หรือเกิดความไม่ได้ดั่งใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้นได้นะคะ อ่า
อ่าราศีเมษนะครับคราวนี้มาถึงราศีพฤษภนะฮะ
ค่ะ
ราศีพฤษภได้อะไรมาราศีพฤษภได้ไพ่เฉลิมฉลองนะฮะ
อ่าเป็นไงบ้างเอ่ย
เพราะนั่นคือในเดือนนี้ชาวราศีพฤษภจะมีข่าวดีอะไรบางอย่างที่หวังไว้
อืม
หรือคิดฝันอะไรบางอย่างหรืออยากได้อะไรบางอย่างก็จะโชคดีหรือมีความสำเร็จความสำเร็จทั้งนี้คือราศีพฤษภเนี่ยจะเป็นการสำเร็จโดยไม่ใช่ตัวคุณคนเดียวเพราะคือในเดือนนี้คุณจะมีเกณฑ์สำเร็จโดยทีมโดยกลุ่ม
ค่ะอืม อืม
โดยเพื่อนโดยมิตรการทำงานร่วมกันเพราะนี่คือการทำงานร่วมกันในเดือนนี้ชาวราศีพฤษภจะเป็นลักษณะ
อื ม
buddy คู่หู
ค่ะ
การร่วมมือร่วมใจนะครับและก็ชาวราศีเมถุนในช่วงไอราศีพฤษภในช่วงของเดือนนี้คุณจะมีเกณฑ์ที่จะไม่ทำงานหน้าเดียว
อืม
หรือด้านเดียวถ้าอาจจะทำงานด้านนึงสองอย่างสามอย่างก็ได้เหมือนกันนะครับหรือทำงานหลายหน้าที่นะฮะหรือขายของหลายอย่างก็ได้เหมือนกันนะครับถ้าเป็นในเรื่องเงินทองก็จะมีรายได้มากกว่าหนึ่งทาง
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ส่วนอีกมุมหนึ่งก็คือดวงชะตาราศีพฤษภในช่วงเดือนนี้คุณจะต้องได้เข้าไปช่วยเหลือ ช่วยเหลือคือช่วยเหลือเพื่อนช่วยเหลือครอบครัว
อ๋อ
ช่วยเหลือบริวาร
ค่ะ
นะฮะช่วยกันไปช่วยกันมาเขาเคยช่วยเราเราก็ช่วยเขา
ค่ะ
หรือไม่ก็เขาช่วยเราเราก็ช่วยกันเปลี่ยนกันช่วยอะไรประมาณนี้ถ้าเป็นเรื่องความรักในเดือนนี้ชาวราศีพฤษภเนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นความรักที่อยู่ภายในองค์กรเหมือนถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาก็เพื่อนกัน
ใช่ค่ะ อืม อ่า
นะ
อยู่ใกล้ชิดกันนะ
นะฮะ ทำงานที่เดียวกันนะฮะหรือไม่ก็อยู่แถวละแวกเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
อะไรเงี้ยนะฮะส่วนอีกมุมนึงก็คือชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนนี้ ในเรื่องความรักเนี่ยคุณอาจจะต้องมีเกณฑ์รักกับงานเนี่ยต้องได้เกื้อกัน
อืม
ทำอะไรด้วยกันช่วยกันประมาณนี้นะฮะแต่ก็สำเร็จไปด้วยดีแล้วก็จะมีดวงเกี่ยวกับเรื่องการเรียนการสอบการศึกษาการวางแผนเรื่องการใช้ความรู้สำหรับชาวราศีพฤษภด้วยเช่นกันครับผมครับ
ค่ะ ค่ะ อืม อ่า ก็ไม่ธรรมดานะคะ ต่อไปอีกหนึ่งราศีนะอาจารย์โอมคือชาวราศีเมถุนค่ะชาวเมราศีเมถุนพบเจอกัน
ครับผม อืม
อืม ช่วงนี้ชาวราศีเมถุนออกแนว เขาเรียกว่าเหมือนชีวิตที่ต้องรับกับการเปลี่ยนแปลงให้ได้นะ
ครับ
เดือนนี้นะคะ ชาวราศีเมถุนเนี่ยจะมีเรื่องของการพบเจอกับสิ่งในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้น
อืม
นะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในครั้งนี้เนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ เปลี่ยนแปลงในเรื่องของรูปแบบการดำเนินชีวิตไป เลยก็ได้
อืม
นะคะ เนื่องจากว่าไพ่ใบนี้ที่ปรากฏขึ้นเนี่ยเป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นชีวิตใหม่ เช่น ถ้าเป็นในเรื่องของสายงาน บางคนอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการได้ขยับโยกโยกย้ายหรือเปลี่ยนที่ทำงานเลยก็ได้ อาจจะมีข่าวในเรื่องของการเพิ่มพนักงานหรือลดพนักงานอะไรบางอย่างเกิดขึ้น
อืม
ทำให้ชาวราศีเมถุนเนี่ยจะต้องเขาเรียกว่าเหมือนยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วตัวคุณอาจจะต้องได้ได้เริ่มต้นกับจุดใหม่ๆนะคะ หน่วยงานหรือองค์กรอาจจะต้องจำเป็นจะต้องรักษาสิ่งส่วนที่สำคัญบางอย่างเกิดขึ้น เพราะนั้นก็ต้องยอมรับว่าอาจจะมีบางอย่างที่ต้องมีการปรับแผนในเรื่องของการทำงานที่ค่อนข้างจะเป็นแผน
อืม
ยิ่งใหญ่ขององค์กรเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าคนที่ทำงานเกี่ยวกับการทำงานเกี่ยวพันกับต่างประเทศเนี่ยก็จะมีข่าวดีเรื่องการเดินทางนะอาจารย์โอม อาจจะมีโอกาสได้เดินทางไปเกี่ยวพันกับต่างประเทศ มีการประชุมการสัมมนานะคะ หรืออีกนัยยะหนึ่งถ้าคนทำงานหรือทำธุรกิจเกี่ยวกับงาน Delivery เนี่ยบอกได้เลยว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณจะสามารถทำยอดแล้วก็มียอดการขนส่งค่อนข้างจะดี
อืม
องค์กรไหนที่ทำงานเกี่ยวกับโลจิสติก การทำงานเกี่ยวกับขนส่งต่างๆ ในเดือนนี้จะค่อนข้างไปได้สวย ก็แปลว่าปีนี้ธุรกิจในเรื่องของการขนส่ง ธุรกิจในเรื่องของการทำงาน Delivery เนี่ยมันจะมีโอกาสพัฒนาและมีจำนวนตัวเลขที่ค่อนข้างจะเพิ่มโตเติบโตมากยิ่งขึ้น หรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้ขยับขยาย การเพิ่มพนักงาน การเพิ่มเขาเรียกว่าสาขาต่างๆเกิดขึ้นก็เป็นได้ แต่ในมองอีกมุมกลับมองอีกมุมนึงก็จะมีเรื่องของการลดพนักงานด้วยอีกส่วนหนึ่งนะคะ
อืม
ถ้าเป็นเรื่องของการเงินบอกได้เลยว่าเป็นเดือนที่ต้องประคับประคองนิดนึงนะคะสำหรับชาวราศีเมถุน เนื่องจากว่าเดือนนี้จะต้องมีเหตุในเรื่องของการใช้จ่ายแบบเฉียบพลันเกิดขึ้น หรือมีเหตุต้องจ่ายเงินแบบไม่ทันตั้งตัว เช่นมีเกณฑ์ในเรื่องของการรักษาสุขภาพนะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ชาวราศีเมถุนจะต้องเน้นในเรื่องของการรักษาสุขภาพและการตรวจสุขภาพร่างกายด้วย ถ้าเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการซ่อมแซมอยู่ดีๆอาจจะมีเหตุรถเสียรถพัง
อืม
ต้องมีเหตุมีเรื่องของค่าใช้จ่ายการซ่อมแซมเกี่ยวกับสิ่งที่สึกหรอ ไม่ว่าจะเป็นร่างกายของตนเอง
อืม
หรือไม่ว่าจะเป็นวัตถุต่างๆบ้านหรือว่ารถต่างๆนะคะ
อืม
ถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะคะ
อืม
ถ้าคนที่ยังไม่เคยมีคู่เลยเนี่ย อาจจะต้องมีดวงเกี่ยวพันกับคนอยู่แดนไกลนะอาจารย์โอ บางคนอาจจะเกี่ยวพันกับต่างประเทศ ต่างถิ่น
อืม
ต่างภาษา หรือบางคนนะคะ ถ้าได้ไพ่ปรากฏเนี้ยแบบขึ้น ขึ้น ปรากฏขึ้นแบบนี้นะคะ
อืม
ก็อาจจะทำให้คนที่เป็นโสดเนี่ย อาจจะยังครองโสดต่อไป อาจจะเป็นอารมณ์เบื่อๆเรื่องของความรักไม่ค่อยอยากจะหวือหวา
อืม
หรือว่าเดือนนี้อาจจะเหนื่อยกับการตามจีบใครบางคนอาจจะหยุดนิ่งหยุดพักกับอยู่กับตัวเองก็เป็นได้
อืม
แต่ถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้วในช่วงเดือนนี้ต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์แปรปรวนนิดนึง ชาวราศีเมถุนเนี่ยเดือนนี้จะแปรปรวนในเรื่องของความรัก เดี๋ยวคุ้มดีคุ้มร้าย ระมัดระวังในเรื่องของปากเสียงหรือความไม่เข้าใจกันนะคะหรือบางคนอาจจะเป็นอารมณ์แบบอยู่ห่างๆ
อืม
อยู่ไกลกันคิดถึงกัน ถ้าอยู่ด้วยกันตลอดเกินไปอาจจะเกิดการทะเลาะวิวาทก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ชาวราศีเมถุนก็ควรจะเสริมดวงเรื่องของความรักกับที่เราแนะนำเมื่อต้นรายการไว้ด้วย
อืม
นะคะ เพื่อให้ความรักเกิดความราบรื่นไม่เกิดปัญหาเกิดขึ้นนะคะ สำหรับชาวราศีเมถุนค่ะ
อ่าครับผมก็จบกันไปนะฮะกับหกราศีนะฮะเดี๋ยวเทปหน้ามาพบกับเราสองคนนะครับกับอีกหกราศีวันนี้ผมอาจารย์โอมศรีคเนศ
ค่ะกับดิฉันอาจารย์ณิชานันท์ ฉัตรภิรมย์พร
ขอลาไปก่อนวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ